สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หลังจากช่วงเช้านะครับเนาะ ช่วงสายๆ ลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับ มีคอฮานอย ตัวนี้เป็นของคอตำลาวนะครับเนาะ หรือว่าลาวพัฒนาที่หลายคนเรียกกันนะครับ รอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะ โดยประมาณ รู้เรื่องครับเนาะ จะออกหมู่ออกจ่าประมาณนี้ ก็ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมครับเนาะ ใครชอบก็จะได้ลงทุน ใครไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่สวนบางกระเจ้านะครับ บางกระเจ้าเหมือนเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ เสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลา ก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ปลาก็เยอะมากนะครับเนาะ หัวอาหารโยนลงไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ปลาเยอะมาก จุดให้อาหารปลาเยอะมากครับเนาะ สาม สี่ ห้า จุด หลายจุดครับเนาะ ไปที่ไหนก็มีที่นั่น แต่คนจะไปให้เยอะกว่าจุดที่มันไปง่ายๆครับเนาะ ไปง่ายๆ ไม่ได้ลำบากอะไร บ่าวสารคามเดินทัวร์หมดแล้วครับเนาะ มีสี่ห้าจุดหลักๆ ที่ให้อาหารปลา แล้วก็คนก็ไปออกกำลังกายครับเนาะ สายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับเนาะ แนะนำ บ่าวสารคามพูดบ่อยมาก สายรักธรรมชาติ เพราะว่าร่มรื่นดีมากครับเนาะ ร่มรื่นดีจริง มีอุโมงค์ต้นไม้ มีอะไรให้ดูครับเนาะ สายปั่นจักรยาน แนะนำเลย มีให้เช่าด้วยนะครับ ใครมีก็เอาไปเองได้ ถ้าไม่มีก็เช่า 30 บาท 40 บาท ปั่นได้ทั้งวันนะครับเนาะ สายรักธรรมชาติแนะนำเลย สวนบางกระเจ้านะครับ อยู่พระประแดง อยู่พระประแดง พิมพ์ Google แป๊บเดียวนะครับเนาะ อยู่ข้างๆ สะพานภูมิพลนะครับเนาะ ข้างๆ สะพานภูมิพลเลย แต่อยู่ฝั่งพระประแดงนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว จันทร์ที่ 25 ที่ผ่านมานะครับเนาะ ของลาวพัฒนา ว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ ลาวพัฒนาเลขหกตัวมี 167 162 นะครับ 167 162 แน่นอนมากเลย สองตัวล่างก็คือ 71 นะครับ สองตัวบนก็ 62 สามตัวบนก็ 162 นะครับ 71 กับ 62 นะครับ แต่บางที่ก็ 16 นะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวสารคามเอา 71 นะครับ 71 กับ 62 นะครับ 71 กับ 62 ไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี บ่าวสารคามให้เด่น 8 เด่น 9 นะครับ เด่น 8 เด่น 9 จับคู่ให้ก็ 80 82 83 86 นะครับ 90 92 93 96 8 คู่นะครับ ให้เน้นไปที่ 82 83 92 นะครับ เน้นเลย 3 คู่ 92 แต่พี่เขาออก 62 นะครับ 6 กับหัวนะครับเนาะ บ่อยมากนะครับเนาะ 6 กับหัวบ่าวสารคาม ไม่ว่าจะเป็นทั้งนอยและลาวนะครับเนาะ บ่อยมาก 6 กับหัว บ่อยมาก ถ้า FC คนไหนไหวตัวทันกลับไว้ก็กลับไว้นิดๆหน่อยๆ ได้ตังค์แน่นอนนะครับเนาะ บ่อยมาก 6 กับหัว บางทีเอาให้ 6 ออก 9 นะครับเนาะ ให้ 9 ออก 6 มีอยู่เรื่อยๆครับเนาะ ดูคลิปหลังๆได้เลย ก็มี FC บางคนก็ไหวตัวทันครับเนาะ แก้กลับหัวไว้ บางคนก็ไม่ไหวตัวครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ไม่ว่ากัน 71 ล่างบน 62 สามตัวก็ 162 บ่าวสามให้ไป 92 นะครับ ตัวเน้นเลย กลับหัว ชุดสามตัวน่าเจ็บใจมากนะครับเนาะ บ่าวสามให้ 192 นะครับ 192 รัฐบาลลาวออกนะครับเนาะ 162 บ่าวสามให้ 192 6 กลับหัวนะครับเนาะ เสียดาย ถ้าเป็น 9 นะเต็มเต็มเลยครับเนาะ เต็มเต็มไม่ต้องกลับเลย เสียดายครับเนาะ เสียดายไม่มีโชค ได้แค่เสียวนะครับเนาะ ก็วันนี้ลงให้แนวทางลุ้นกันใหม่ครับว่าจะเป็นยังไง ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน มันจะฟลุก จะแก้ตัวได้ไหม หรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกัน สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะ ตำลาว เดี๋ยวลาวพัฒนา วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่น 5 เด่น 6 นะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะ ซื้อให้ติด 2 ตัวนี้ก็มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ มีลุ้นแน่นอน ค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้ แก้ตัวได้แน่นอนครับเนาะ ดูสิ ลุ้นไปด้วยกัน 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณรู้เรื่องครับเนาะ จะแก้ตัวได้ไหม วันนี้เด่น 5 เด่น 6 นะครับ ซื้อให้ติด 2 ตัวนี้ไว้ เด่น 5 เด่น 6 จับคู่ 67 64 63 62 57 54 53 52 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนา เด่น 5 เด่น 6 นะครับ จับคู่ 67 64 63 62 57 54 53 52 นะครับ แปดคู่ ก็ให้เน้นไปที่ 64 63 แล้วก็ 54 นะครับ 64 63 54 เน้นให้ 3 คู่นะครับ ชอบที่สุดในวันนี้ครับคือ 3 คู่นี้ จริงๆชอบหมดนะครับ แต่ว่าชอบที่สุดคือ 3 คู่นี้ บ่าวสารคามหลักการลงทุนบ่าวสารคามจะซื้อหมดทุกคู่นะครับ แต่จะหนักชุดเน้นนะครับ หลักการของบ่าวสารคาม ชุดเน้นจะหนัก ถ้าออกมาชุดเน้นก็เห็นน้ำเห็นเนื้อเลยนะครับเนาะ ยิ้มเลย ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี 564 563 654 653 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 564 563 แล้วก็ 654 นะครับ 3 ชุดนี้นะครับเนาะ ชอบที่สุด ใครจะจัด จัดนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวลงทุนน้อยกำไรงามครับเนาะ เราได้ไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวแตกเข้าชุดโต๊ดนะครับเนาะ ชุดเน้นเลย วันนี้จะเป็นยังไง จะมีดวงฟลุกอีกไหม ก็ลุ้นไปด้วยกัน ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งชุด 2 ตัวและชุด 3 ตัวนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้วันพุธนะครับเนาะ วันพุธ หลังจากลุ้นฮานอยเสร็จทุ่มครึ่งนะครับเนาะ รอบสุดท้ายทุ่มครึ่งเสร็จก็ 2 ทุ่มลุ้นลาวพัฒนาต่อ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขาจะงบน้อย ก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้วันละ 3 คู่นะครับเนาะ วันนี้ก็มี 64 63 แล้วก็ 54 นะครับ จัดไปครับเนาะ เผื่อมันฟลุกเข้า ไม่แน่นะ คนเรามีลูกฟลุกเหมือนกันนะครับเนาะ ไม่แน่ แต่ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะ เลือกดูคู่อื่นได้เลย ไม่ชอบ 64 654 63 ก็ไปเลือกชุดอื่นนะครับเนาะ ชอบ 67 57 มากกว่า ก็จัดไปครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบนะครับเนาะ เลขเด่นที่ผมให้ไป หาคู่ประกบได้เลยนะครับเนาะ ผมประกบให้ 5 คู่ 5 ก็ 5 คู่ 6 ก็ 5 6 ก็ 5 ก็ 4 ชุดนะครับ 6 ก็ 4 ชุด ถ้าไม่ชอบที่ผมประกบให้ก็อีก 6 ชุดที่เหลือนะครับเนาะ หลัก 5 หลัก 6 จัดไปเลยครับเนาะ จัดไปเลย ค่อนข้างมั่นใจครับเนาะ ไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะมีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ ซื้อให้ติด 2 ตัวนี้ไว้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ